สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอก 3 อย่างที่ทุกคนควรรู้ก่อนไปเที่ยวลอนดอนนะครับ อย่างแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือ Oyster Card นะครับผม Oyster Card เนี่ย การ์ดพวกนี้นะครับ มันจะเป็นการ์ดที่ใช้จ่ายการเดินทางต่างๆ ได้ทุกอย่างเลยนะ การเดินทาง tube การเดินทางรถเมล์การเดินทางรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้อันนี้จ่ายได้หมดเลยนะครับ แล้วอันนี้มันดีกว่าใช้บัตรธรรมดายังไง Oyster เนี่ยมันจะมี cap ครับ ก็คือเป็น limit ว่าวันหนึ่งกับสัปดาห์หนึ่งเนี่ยคุณจะใช้จ่ายได้แค่เท่านี้ ถ้าคุณใช้จ่ายเกินเนี่ยนะครับ คุณก็จะไม่จ่ายไม่เสียตังค์ครับ ก็คือในหนึ่งวันเนี่ยคุณสามารถใช้จ่ายได้ 8.1 ปอนด์นะ ถ้าคุณเกิน 8.1 ปอนด์เนี่ยก็คือคุณใช้ฟรีเลยครับ คุณเดินทางฟรีเลยนะ ใช้บัตรนี้เดินทางฟรีหลังจาก 8.1 ปอนด์ก็คือฟรีนั่นแหละ แล้วสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 40 ปอนด์นะครับ ถ้าคุณใช้สัปดาห์หนึ่ง 40 ปอนด์ใช้บัตรนี้ครบ 40 ปอนด์ที่เหลือก็คือฟรีครับ แต่คุณต้องเติมเงินเข้าไปในบัตรนี้ก่อนนะครับผม คุณก็สามารถใช้ contactless ของคุณได้เหมือนกันนะครับ รวมถึง Google Pay Apple Pay อันนี้เนี่ยผมมองว่ามันจะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าถ้าใครมี Apple Watch หรือว่า Smart Watch ที่จ่ายตังค์ได้เลยเนี่ย คุณก็แค่เอาอันนี้ไปแตะเลยมันง่ายขนาดนั้นเลยนะครับ หรือว่าแค่แบบเปิดโทรศัพท์มาก็แตะ แต่ว่าถ้าคุณเดินทางบ่อยนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้อันนี้นะ เพราะว่าถ้าใช้อันนั้นเนี่ยมันก็เสียตังค์เพิ่มถ้าเกิน 8 ปอนด์นะครับผม แล้วสำหรับใครที่ไม่อยากซื้อทั้งอันนี้แล้วก็ไม่อยากใช้ทั้ง contactless นะครับ หรือว่าไม่มีเนี่ย ผมแบบไม่แนะนำให้ซื้อตั๋วที่ข้างหน้าเลยนะ มันแบบแพงกว่าแบบมากเลยนะครับ แพงกว่าประมาณ 2-3 ปอนด์ ถ้ายิ่งเวลาเร่งด่วนเนี่ยก็ยิ่งแพงกว่านะครับ ก็มันจะแพงกว่า แล้วก็มันก็เสียเวลาด้วยนะครับ ต้องไปกดหน้าแต่ละสถานีว่าจะไปไหนไปไหนนะครับ คุณซื้ออันเนี้ยที่ตู้กดเดียวกันอ่ะ ครั้งแรกที่ไปถึงอ่ะลงจากไปที่สนามบิน ไปสนามบินนั่งรถไฟไปที่ตู้ขายตั๋วรถไฟที่สนามบินอ่ะ แล้วก็ซื้ออันนี้มาเลย ก็แค่นั้นแหละครับ คุณก็เติมเงินเข้าไปสัก 20 ปอนด์อย่างเงี้ย ก็อยู่ได้ประมาณ 3 วันแล้วอะไรเงี้ย แล้วในรถเมล์เนี่ยเขาไม่รับเงินสดเลยด้วยซ้ำนะครับ รถเมล์เนี่ยก็จะ1ปอนด์75นะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะ ก็ใช้อันนี้แตะไม่ก็ contactless ของคุณนะครับผม โอเค อย่างที่ 2 นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้กับ 90% สำหรับคนที่อยากไปเที่ยวลอนดอนเลยนะครับ ก็คือการใช้ London Pass นะครับ London Pass เนี่ยมันจะเป็นตั๋วนะครับ แต่ว่าเข้าได้หลายที่มากๆนะครับ ที่เขาร่วมรายการเอาไว้ ก็คือไม่ต้องไปเสียตังค่าตั๋วเพิ่มเลยนะ คุณจ่ายราคาเดียวนะครับ แล้วก็จะไปได้หลายที่เลยครับ ถ้าลองคิดดูแล้วเนี่ย ถ้าใครใช้จ่ายอันนี้แล้วก็ไปเที่ยวหลายที่เนี่ย ก็จะคุ้มนะครับ หลายที่ที่มันมีอยู่ในที่เขาร่วมรายการนะ ก็จะคุ้มหน่อยนะครับ บางที่เนี่ยก็จะมีคิวพิเศษสำหรับ London Pass ให้ด้วยนะครับ หรือว่าบางทีเราก็ไม่ต้องไปรอ ซื้อตั๋วที่ข้างหน้างานอะไรอย่างนี้ แต่ก็ต้องศึกษาดีๆนะครับ บางที่ที่เขามีเขียนไว้บน London Pass เนี่ยบางที่มันอาจจะเข้าฟรีอยู่แล้วก็ได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่มันสะดวกสบายตรงที่มันจะเป็นแอปมานะครับ แล้วก็จะเป็นมี QR code นะครับ ใช้ QR code นี้อันเดียวเนี่ยสแกนเข้าได้หมดทุกที่ที่เขาร่วมรายการเลย ไม่ต้องไปหาไม่ต้องแบบไปเก็บแยกแยกเอาไว้ว่าอ๋อตั๋วนี้ใช้เข้าที่นี่หรือว่าตั๋วนี้ใช้เข้าอีกที่หนึ่งนะ อันนี้เนี่ยมันจะมาเป็นแอปครับ แล้วในแอปเนี่ยก็จะบอกด้วยว่ามีเที่ยวที่ไหนบ้าง สามารถไปที่ไหนได้บ้าง แล้วก็เปิด QR code แล้วก็ให้เขาสแกนได้เลยครับ QR code อันเดียวสำหรับอีก 10%ที่ผมไม่แนะนำนะครับ ก็คือคนที่อยากเที่ยวแบบสายฟรีนะครับ ในลอนดอนเนี่ยมันก็มีที่เที่ยวสำหรับสายฟรีอยู่เยอะเลยนะ หรือว่าคนที่ไม่ค่อยชอบวางแผนเที่ยวนะครับ อยากเที่ยวแบบตามใจฉันว่าอันนี้แบบเปลี่ยนใจแล้ววันนี้ไม่อยากไปที่นี่ไม่อยากจองไม่อยากอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่า London Pass เนี่ยมันจองไว้เป็นแบบสมมติ 3 วันใช่ไหม คุณก็จะใช้ได้แค่ 3 วันหลังจากการใช้ครั้งแรกนะครับ สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยใช้ London Pass ไปแล้ววันแรก แล้ววันที่2เนี่ยคุณไม่ได้ไปเที่ยวใน London Pass เลยเพราะว่าคุณแบบไม่อยากไปไม่ได้วางแผนไว้หรือว่าไม่รู้จะไปที่ไหนเนี่ย แล้ววันที่3เนี่ยคุณก็ไปอีกรอบหนึ่งคุณก็จะเสียวันหนึ่งไปฟรีๆเลยนะครับ พูดถึงเรื่องการวางแผนนะครับ ที่เที่ยวที่อังกฤษ 99%เนี่ยต้องจองครับ แม้แต่สถานที่ที่เข้าฟรีอย่างเช่น British Museum หรือว่า National Gallery นะครับ อันนี้ก็ต้องจองเหมือนกัน ผมเลยแนะนำให้ก่อนไปเที่ยวสัก1สัปดาห์อะไรเงี้ย ให้จองไปก่อนครับ ถ้าเป็นช่วงที่เป็นฤดูการเที่ยวของชาติอื่นๆ หรือว่าช่วงไหนที่นักท่องเที่ยวไปเยอะเนี่ย ก็อาจจะหมดเร็วกว่านั้นนะครับ แล้วของ London Pass เนี่ยบางที่ก็อาจจะต้องจองเหมือนกันนะ ถ้าไม่รู้ว่าที่ไหนต้องจองเข้าไปบ้างนะครับ ก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาแล้วก็ไปหาดูครับว่าเขาจะมีให้ plan your visit นะ ก็กดเข้าไปแล้วก็จองครับ เขาก็จะส่งเมลมาเป็นตั๋วมาในเมลนะครับ จะเป็น QR code แล้วก็เอา QR code เนี่ยไปแชร์ให้เขาไปเปิดให้เขาดูตอนที่เราจะเข้าไปข้างในนะครับ บางที่เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องจอง แต่ว่าคุณก็จองไปเถอะ มันก็จะดีกว่าการไปรอต่อคิวซื้อตั๋วหน้างานนะครับ หรือว่าการจองเนี่ยอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่า หรือว่าจะได้ในเลนอีกเลนหนึ่งที่แบบออนไลน์ reservation อะไรเงี้ย ก็จะมีคิวแยกนะครับ มันก็สะดวกกว่าตั้งเยอะ แล้วก็จำเอาไว้เลยนะครับ เที่ยวทุกที่ในอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเมืองไหนก็ตามเนี่ย จองไว้เสมอนะครับผม เข้าเว็บไซต์ไปแล้วก็จองไว้ก่อนเลย บางที่เนี่ยเขาอาจจะแบบหยวนๆให้ว่าไม่ต้องไปตรงเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจองไว้ครับเขาจะดูแบบหลักฐานการจองของคุณอะโอเค เรื่องโบนัสละกันนะครับ เรื่องนี้สำคัญที่สุด แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนไม่รู้เรื่องนี้มากที่สุดเลยก็ได้นะ ก่อนอื่นต้องบอกให้ทุกคนตื่นขึ้นมาดูโลกความเป็นจริงนะครับ ยุโรปเนี่ยมันไม่ใช่สวรรค์ที่ใครไปอยู่แล้วก็จะฝันเปียกอะไรอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่นะ เมืองส่วนใหญ่ในยุโรปเนี่ยอันตรายกว่าในประเทศไทยเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยอย่าใส่แบรนด์เนมไปทั้งตัวไม่ต้องไปอวดรวยครับคุณจะอวดใครไม่ต้องไปอวดใครนะครับเพราะขนาดตำรวจลอนดอนนะครับเขายังมีป้ายบอกว่านาฬิกาหรูๆเนี่ยคุณเก็บไว้ที่บ้านเถอะถ้าไม่ใช้จริงๆอ่ะไม่ต้องใส่นาฬิกาออกมาเลยนะครับไม่งั้นคุณอาจจะโดนตัดแขนเพื่อเอานาฬิกาไปขายแบบนี้ก็ได้นะครับเรื่องนี้มันมีคนที่พูดหลายคนมากนะครับเช่นขนาดเศรษฐีที่มีเงินเป็นล้านมีเงินจ้างบอดี้การ์ด 2-3 คนอย่างเงี้ยเขายังบอกเลยครับว่าอย่าใส่นาฬิกาไปจะดีที่สุดหรือว่าอย่าใส่ของแบรนด์เนมไปจะดีที่สุดครับแล้วถ้าคุณโดนขโมยของไปแล้วเนี่ยเราคิดว่าจะไปแจ้งตำรวจนะครับคิดว่ายุโรปต้องมีตำรวจที่ยุติธรรมแน่ๆเลยนะคุณคิดผิดครับคุณก็แค่เป็นคนเอเชียคนหนึ่งครับทำไมเขาต้องไปสนใจด้วยเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดูแลตัวเองดีๆนะครับพาสปอร์ตกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยอย่าไปเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงหลังครับหรือว่าท่านไปนั่งพักเนี่ยแล้วคุณเอากระเป๋าลงเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้นะก็กอดไว้เถอะตอนนั่งสตาร์บัคนะครับก็อย่าทิ้งของคอม iPad อะไรวางไว้บนโต๊ะนะครับไม่เหมือนที่ไทยนะที่ไทยทำได้ไม่มีใครขโมยนะครับแต่ว่าถ้าคุณทิ้งของไว้แบบนั้นเราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยกลับมาคุณจะไม่เจอของคุณแน่นอนเลยครับแล้วบางคนก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยแย่นะการเลือกที่อยู่นะครับการเลือกที่อยู่ที่มันถูกๆเนี่ยมันก็จะคุณก็จะไปเสียอย่างอื่นแทนนะครับเช่นเสียเรื่องความปลอดภัยของคุณเสียทรัพย์สินเพิ่มนะครับโดนขโมยหรือว่าเสียชีวิตอะไรอย่างนี้เลือกโรงแรมที่มันมีนักท่องเที่ยวพักเยอะๆนะครับแหล่งท่องเที่ยวเยอะๆหรือว่าเลือกโรงแรมที่มันอยู่ในสถานที่ที่มันปลอดภัยของเมืองครับส่วนที่ปลอดภัยของเมืองถึงแม้ว่ามันจะแพงหน่อยเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าคุณไปได้รับบาดเจ็บนะครับอันนี้มันทั้งเสียตังค์แล้วก็เสียเวลารักษาอะไรต่างๆด้วยนะครับโดยเฉพาะเนี่ยถ้าออกไปไกลๆลอนดอนโซน2โซน3เนี่ยนะครับโซน3ไปต้นไปเนี่ยมันพัฒนาน้อยกว่าเกาหลีเหนืออีกแล้วสำคัญที่สุดเลยนะครับเรื่องความปลอดภัยก็คือเปลี่ยน mindset ของคุณนะครับเปลี่ยนความคิดว่าโอ้ยุโรปมันเป็นที่ที่เจริญแล้วน่าอยู่ทุกอย่างปลอดภัยฉันจะทำอะไรก็ได้เปลี่ยนความคิดนั้นออกไปอย่าให้มันมีอยู่ในสมองเลยนะครับอย่าคิดว่าคนยุโรปเนี่ยจะใจดีทุกอย่างจะเจริญคิดว่าให้คุณกำลังไปอยู่ในประเทศโลกที่3ที่กำลังพัฒนานะครับแล้วแบบนั้นคุณก็จะได้ประพฤติตัวตามได้ถูกต้องนะคิดว่ามันจะมีคนที่จะจ้องทำร้ายคุณอยู่ตลอดเวลาให้คุณมีสติแล้วพร้อมป้องกันตัวเองอยู่ตลอดเวลาถ้ามีคนมาขโมยเนี่ยก็ปล่อยเขาไปเถอะครับคุณอย่าเสียชีวิตหรือว่าอย่า ทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บเลยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเที่ยวด้วยความสนุกนะครับอย่าไปกังวลนะครับแต่ว่าต้องมีสติการป้องกันตัวการป้องกันทรัพย์สินของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับมันจะเที่ยวไม่สนุกนะถ้าคุณมัวแต่กังวลถึงแม้ว่าอันนั้นผมทำแบบนั้นแหละผมกังวลตลอดที่ผมเที่ยวอยู่ในลอนดอนนะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จบลงไปแค่นี้นะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย